แหม่มตัวเดียว
เสียจักร้อยแล้วเนี่ยเจ็ดร้อย
แหม่มเออได้แล้วโอ้ยแม่เสีย แม่เสีย อันนี้ได้ให้มีแหม่มคุ้ม อืมเขาเขามีเคเขามีเอดด้วยไม่มีเค เอดใหญ่กว่า
มีคิงมีแหม่ม
อืม
เอ็ด
โอ้เสียดายเนาะ แค่เขาเป็นเคเขาได้กินได้เขามีแหม่ม
ตัวที่สอง
อืมใบที่สองมีแหม่ม นี่คู่ได้คือแจ็คได้ นั่นมีพี่อูมานั่ง นั่งเลยครับ นั่งเลยเดี๋ยวจะรู้
เอาแรกเท่าไหร่
มันไพ่เกนั่นแหละ
แรกเท่าไหร่
แลกสองพันหน่อยนะครับ
อ่าแรกสองพันก่อน
ครับ วางไปเลยครับ
ตรงนี้เหรอคะ
ใช่ครับ
ลองมือดู
ชุดไปรษณีย์นะครับ
เคยเล่นสักที
ก็เหมือนเราเล่นไพ่เกนั่นแหละ
บอกให้เกตก็เป็น
มีสเตทมีสีมีตองเลยนะ
ถ้ามีคู่คู่จะชนะเอชนะแหม่ม
ผู้ ผู้ชนะเอชนะแหม่ม สีสีกินคู่ สเตทกินสี ครับ
สเตทก็ไล่มาเหมือนกันสเตทใหญ่สเตทเล็ก
ก็หนึ่งสองสามก็ใช่
หนึ่งสองสามคือใหญ่สุด
น้อยสุด
น้อยสุด
สองสามสี่สามสี่ห้าสี่ห้าหก ลงหัวตรงนี้ต่ำสุดอันนี้ลงแจ็คพอต ครับอันนี้ลงหัว เรียนดันสองร้อยอย่างต่ำโอเค อ่า
ถ้าเราจะสู้เราจะมาลงตรงนี้
หากถ้าเราสู้เราลงเพิ่มลงเท่าไหร่ก็เพิ่มเท่านั้น อ่า ลงสองร้อยหดสองพันสูงสุด
สูงสุดได้แค่สอง
สองพัน อืม ปักสองปักห้าอู้สวยละสู้เลย
เอาไพ่ไว้อย่างนี้ใช่ไหมคะ วางตรงไหนคะอันนี้บอก ถ้าเราจะสู้เราลงตรงไหนจ๊ะ
จอร์จอย่างนี้ล่ะ
โอ้ยโอ้ย
สองร้อย จอร์จอย่างนี้ล่ะจอร์จ
อ๋อมันต้องเข้ากับข้างหน้าเราจะลงข้างหน้าไม่ได้ใช่ไหมถ้าเราจะ
สู้
แรกเลยค่ะ
ลักไก่ไหม ไม่มีหยังดอกรอบนี้เจนูมีหยังดอก
ไม่ละอย่าละ
ไม่รัก
มือมีมีหลายรอบละรอบนี้ไม่มีอย่าง เอาเปิด โน่ไล่ หลังไม่มีหยังแม่ได้เงินเห็นบ่
แม่จุ๊บมับเลย
เออจุ๊บมับเลย
จมูก
เขามีแยกก็แพ้เราไง ขั้นสู่ก็ได้ มันจะมีมีสองสามเทือแล้ว นี่ให้มีเอกเขามีแมมก็แพ้เรา อ่า ถ้าเขามีแมมนะพี่เก็บได้หัวท้าย
แลกแลกแลกเหรียญสองห้าเดี๋ยวสิให้ติปเขาสิให้ติปเขาเจ้าไม่ใช่เจนะ
ไอ้ทิพย์เขาอ่ะ ไอ้เจนั่นว่ะ
อืม
แม่แสง
แลกได้แล้ววะ
เพิ่งมาพาแม่พาพี่มาดู
เอออันนี้ก็เหมือนกันพาญาติญาติมาดู
อ๋อ ครับ
ห้องรถอันนั้น
มาเอ็ดเลย
ไม่ได้ขึ้นสกีเป็นเดือน
ห้องรถฉุกเฉินมาเกี่ยมไว้เลยวะ
สบายดีละอันแรกเหรียญสองห้าเดี๋ยวลูก
มารถ
เออ
ก็เลยยกยกวันนี้
ดีครับแม่
ก็ยังชั่วแล้วแขน
ครับ อ๋อ
คนที่เล่าขี่รถมาโกง
อ๋อ
แต่เขาก็รับผิดชอบให้อยู่แต่มันว่า
ครับ ร้านใช่ไหมครับ
หลัง
อ๋อหายเร็วๆนะครับแม่ นี่แหละอยู่หนองคายใกล้ๆแล้วก็มานี่ด้วยมาดูร้านด้วย <laughs> พอดี เฮงๆนะแม่นะเฮงๆนะครับ
เฮง
ครับ
วันเนี้ยเฮงอยู่
ครับ
ลงพันหนึ่งไปเลยอาจารย์
<laughs> ค่อยเป็นค่อยไป
ใครเครียดใครเครียดเดี๋ยว
ครับ
ถ้าพ่อตามาพ่อตาก็มานั่งอยู่ตรงนี้แหละแล้วเราก็แม่ก็รู้รู้อยู่แล้วแม่ตะเวนอยู่ทางนี้อยู่ไหม
ใช่ครับ อันนี้ก็ค่าเวลาเนาะ
เออใช่เวลาแต่แม่ไม่ชอบ
ครับ
เดี๋ยวก็หนาวได้อยู่
ครับ สู้นั้นไม่ได้ ไม่ไหวกว่าจับสวย
ไวแล้วก็ไว ไวแล้วก็ไว
ครับ
ฝรั่งมาจก ฝรั่งมาจกเออ ถึงเลิกกับจุ๊บซะเนาะ จุ๊บเลย ไม่สิตา เอาหน้า
สู้อ่ะ เอาเดี๋ยวแรกให้แม่
อีกการนึงเหรอ
เจ็บประสูบ่
การนึงเนาะ
อ๋อบ่มีหยังเล่นบ่ ยาโอ้ยครูแปดพุ่นน่ะเอ้ย มีเอ็ดพุ่นน่ะ โอ้ยแปดร้อยเลย โอ้สเตทได้
ของจริงสามต่อครับ
ได้สามต่อได้แจ็คพอตอีก ได้พันได้พันสอง อืม อ๋อ
เฮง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 
อืม เดี๋ยวจัดเลย นี่พิเศษอีกสามร้อย โอเค
อันนี้จะเรียกเรียกว่า
ใช่
นั่นใช่เหรอเป็นไฟล์เป็น ที่ขวดเหรอ
แจ็คพอต
อ่าเจ้า